งที่แล้วเราได้เรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เพลงในชีวิตประจำวันประกอบไปด้วยเพลงกล่อมเด็ก เพลงประกอบการละเล่น และเพลงสำคัญของชาติ สองบทเพลงด้วยกัน เพลงชาติไทย และเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องบทเพลงในท้องถิ่น บทเพลงในท้องถิ่นสะท้อนให้เห็นถึงการดำรงชีวิตของคนแต่ละภาค ซึ่งมีความแตกต่างกัน เช่น อาชีพ ความเชื่อ และที่สำคัญอย่างยิ่ง นั่นก็คือเรื่องของภาษา หรือที่เราเรียกว่าภาษาถิ่นค่ะ ภาษาถิ่นเป็นภาษาย่อยที่ใช้พูดจากันในท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งแบ่งตามภูมิศาสตร์ หรือท้องถิ่นที่ผู้พูดภาษานั้นอาศัยอยู่ในภาคต่างๆ สามารถแบ่งออกเป็นสี่ถิ่นใหญ่ๆด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ภาษาถิ่น ภาคเหนือ สอง ภาษาถิ่น ภาคกลาง สาม ภาษาถิ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือที่เรารู้จักกันในภาคอีสานนั่นเองค่ะ สี่ ภาษาถิ่น ภาคใต้ เพลงพื้นบ้านภาคเหนือ นิยมร้องมาแต่โบราณ เป็นการร้องโต้ตอบกันระหว่างฝ่ายชายและฝ่ายหญิง ต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบในการขับร้อง เรียกว่า เพลงซอ
เพราะเป็นรายการของเวทีเจ้าบ้านทุกทุกท่านคือได้พอกันเลย
ของอาจารย์ก็มาจากกรุงเทพตั้งใจก็มาทำนาย การแม่กำตั้งใจมาทำเกี่ยวกับซอเจียงใหม
เจ้า
่
ซอของเฮานี่เป็นของเมืองเหนือ
มูลนิธิ สื่อสร้างสรรค์เปิ้นเล่ากันว่าเวทีเจ้าบ้านช่องสิบเอ็ดนี่ตึงมวนล้ำรายการเจ้าบ้านปากันฟวยกันพอ
แถมกำขอเชิญพี่น้องติดตามรับฟังเฮายังมีรายการทุกหลายรูปแบบ
เพลงพื้นบ้านภาคกลาง เพลงเกี่ยวข้าว เพลงเกี่ยวข้าวเป็นเพลงที่ใช้ร้องขณะเกี่ยวข้าว เพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อย และสร้างความสนุกสนานในการทำงานค่ะ
เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวชนะ แม่เกี่ยวอย่ามัวจะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
เกี่ยวธนะพ่อเกี่ยวชะชะเกี่ยวธนะพ่อเกี่ยวอย่ามัวชะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
เมื่อหมด งานนาเรามาสุขสันต์ร่วมร้องเราร้องร่วมกันสำราญในวันพักผ่อนโอ้แก้วตา นิ่งสมอนละลืมความเหนื่อยอ่อนแม่บังอ่อนเริงรำเกี่ยวชนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวชนะแม่เกี่ยวอย่ามัวจะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
เกี่ยวธนะพ่อเกี่ยวชะชะเกี่ยวธนะพ่อเกี่ยวอย่ามัวชะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อย
เพลงพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพลงหมอลำ เป็นเพลงที่ร้องเล่นสำหรับหนุ่มสาวหรือผู้ใหญ่เพื่อความสนุกสนานตามเทศกาลต่างๆ เช่น สงกรานต์ หรืองานบุญต่างๆค่ะ ในสมัยก่อนเราเรียกว่าหมอลำกลอน เป็นการขับร้องกลอนด้วยภาษาอีสานประกอบกับเครื่องดนตรีประจำภาคที่เรียกว่าแคน ภายหลังมาความนิยมในการฟังหมอลำกลอนลดน้อยลง ทำให้ชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือกลัวว่าวัฒนธรรมของตนเองจะเลือนหายไป มีการประยุกต์หมอลำให้มีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น แต่คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของหมอลำ คือการใช้ภาษาอีสานมาประกอบกับเครื่องดนตรีสมัยใหม่ เรียกว่า
พอสมควร
หมอลำซิ่งค่ะ
ขอฝากตัวแฟนๆอย่าสงสัย เสียงที่ร้องดังๆไม่ใช่ใคร ก็เด่นชัยวงศ์สามารถนี่ละแฟน ฝากผลงานอันได้ก็ให้แฟนรู้จัก มาสมัครมิตรใหม่ทั่วอีสานสิบนิ้วประนมก้มกราบกรานฝากผลงานแฟนจ๋าจงเห็นใจ อยู่ที่ไหนแห่งใดวอนให้ทั่วขอฝากตัวผลงานและความหวัง แฟนจ๋าช่วยเชียร์ผมให้ดัง อยากให้ผมฝันค้างจงเป็นจริง หมอลำซิ่งลำซิ่งไม่ไม่นิ่งนิ่ง
เพลงพื้นบ้านภาคใต้ เป็นเพลงที่ใช้บอกเรื่องราวต่างๆให้ชาวบ้าน เช่น บอกข่าว เล่าเรื่องราว จะร้องเป็นคำกลอน ใช้ภาษาท้องถิ่น นั่นก็คือภาษาใต้นั่นเองค่ะ เราเรียกว่า เพลงบอก
โอวานักยศาสตร์ก็ประกาศยก โนมานักยศาสตร์ก็ประกาศยก ก็เป็นมรดกโลกของโลก เป็นมรดก นี่นับว่าโชคแล้วแน่นอน ของเจ้านครศรี
สรุปบทเพลงในท้องถิ่นแบ่งออกเป็นสี่ภูมิภาคตามหลักภูมิศาสตร์ ภาคเหนือ เพลงซอ ภาคกลาง เพลงเกี่ยวข้าว ภาคอีสาน เพลงหมอลำ ภาคใต้ เพลงบอก